ครับตอนนี้ขบวนกฐินครับไปเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณขบวนนะครับนี่คือ ขบวนกฐินนะครับวัดพระบาททุ่งอ้อเฮานะครับเนาะ ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับ คนไทยเก็บไว้ดีๆเนอะ ที่เนาะ โปรยแทนเนี่ยโปรยไปเรื่อยๆนะครับเนาะโปรยแทนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ ขอรบกวนการสักครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับเนาะอันนี้เป็นสิริมงคลนะครับ ด้วยความตั้งใจ ไม่ยังเกิดยิงไปน้อยนะครับที่ทำมา ได้ขบวน ทอด ได้บุญได้กุศลครับนะครับเนาะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ นะครับ นี่ก็ ได้บุญได้กุศลนะครับเชิญนะครับเออ ไปที่ศาลานะครับเนาะเอาจากไปทำบุญกันที่ศาลานะครับเนอ ครับขอบคุณทุกคนนะที่ส่งได้ทำบุญได้ที่ส่งนะครับเนอ ได้เอาไปที่ศาลาเลยครับเอาไปที่ศาลาเลยครับเนอ เพราะว่าเราจะ
กล่าว เรียงเส้น ที่หนึ่งบูชาพระพระธรรม เส้นที่สองบูชาพระวินัย แล้วก็ธูปสามดอกบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าวันนี้คุณโยมไก่ยกได้มาเป็นประธานเป็นประธานในการถวายกฐินสามัคคีในบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะขอให้ ก็จะขอเรียนเชิญ ตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย
而家第一位啊，下一位嚟啊點蠟燭係阿陳志南。
下一位 Irene。下一位陳玉冰。下一位陳福康。下一位董愛平。สุดท้ายขอเชิญแดนมาจุดเทียน
คุณโยมไข่มุกก็ได้ เรียนเชิญ เรียนเชิญ เรียนเชิญ
ขอเชิญผู้ร่วมบุญทุกท่านได้กล่าวนะโมสามจบ พร้อมกันละเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังภันเต
สัปปริวารัง
ปริวารัง
กัตถินะทีรณทุกสัง
กฐินะ
สังฆสะ โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุกสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินา
อิมินา
ทุกเสนะ
ทุเสนะ
กัตถินัง อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานยาจะ
นิพพานยาจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมทั้งบริวารนี้
พร้อมทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
นะไอ้ปวดตาหมดเลย ก็นานก็นานส่งนะ
เอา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 พานมาเอาพานมาอยู่ที่ คุณโยมไข่มุกประเคนนี่เลย ยกขึ้นนะโยมยกพานขึ้น เอาถ่ายรูปนะเอา สาธุเอาวาง หมดเลยก็นั้นให้หมดเลยโคตานแต่ที่เป็นหมดที่สมานโคตานก็เป็นอย่าง เดี๋ยวนี่นี่คุณโยมต้องเอามาประเคนนี่เพราะว่านั่นเป็นใจผู้สวด อ่านี่ อ่ะประเคนอีกครั้งหนึ่งประเคนพระอาจารย์โยมโยมที่นี่ อ่า นั่งที่เก่าเดี๋ยวพระสงฆ์จะประโลก นั่งที่เก่า
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณโยมไข่มุกพร้อมทั้งคณะ คนจีนจากฮ่องกง และคณะศรัทธาวัดพระบาททุ่งอ้อ ทุกหลังคาเรือน ซึ่งผ้ากฐินทาน มาถวายเป็นทานณวัดพระบาทร่องอ้อที่นี้อันว่าผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ท่ามกลางประชุมสงฆ์ มิได้จำเพาะเจาะจงต่อพระภิกษุรูปหนึ่ง รูปใดก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยินยอมแก่ อนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินทานกิจภิกษุรูปใดประกอบไปด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีปุพพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงเป็นผู้สมควร เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมยินยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับพังผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ ท่านพระอาจารย์มนตรีมหาปุญโญ เจ้าวาดวัดพระบาททุ่งอ้อแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สา
สา
ธุ ของปสสสุรพล ประเคนแล้วเนาะเจริญพรเดี๋ยวไปรับพรพร้อมกัน เชิญมา เชิญคณะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพต้นเงินเนอะ มายืนเนี่ยเกณฑ์พร้อมกันหมด เจริญพรปสสเกณฑ์ด้วยเกณฑ์เทวดา รับรับเทวดาปสสเกณฑ์ด้วย ศรัทธาเอามาเกณฑ์เนอะเป็นเกณฑ์ต้นเงินให้เจ้าวาดคนไปรับมาเป็นบริวารกฐิน เอาถ่ายรูปไว้ ถ้าท่านสจ ปกำนันขมูล เอามาเกณฑ์เนอะท่านสจ ปทุมรัตน์
อันจะกินจะฮับที่เดียวเนอะนะ อันกินที่กำกัน นะกำ แม่แม่อยู่ฮะแม่กินฮะ
พ่อกำนันขมูลมาเกณฑ์นะครับพ่อกำนันสิงห์ไล คณะกรรมการวัดพระบาททุ่งอ้อเนอะเกณฑ์เกณฑ์ เอารับติดติดกันเลยเอาติดเอาช็อตกันนะนะ เอาวันนี้คณะศรัทธาวัดพระบาททุ่งอ้อเอาเกิดปีติเนาะ เอาช่วยกัน
ซึ่งก็เป็นความคาดหวังที่เป็นสิ่งที่ที่ที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในส่วนของคุณโยมไข่มุก และก็เจ้าภาพใหญ่จะได้สร้างซุ้มประตูวัดแล้วก็ในส่วนของ ชาวบ้านที่ได้ทำบุญในปีนี้โดยเฉพาะปัจจัยเงินนั่นก็จะได้นำไป ไปเป็นทุนในการที่เราจะได้ทำบุญฉลองปอยหลวงอุโบสถแล้วก็ศาลาหลังนี้ต่อไปอันนี้ก็จะได้นำปัจจัยนี้ไปสมทบทุนในการทำบุญต่อ มุก สา ก็ ขอเรียนเชิญ ท่านที่สี่ คุณเครือมา
เวลาลงขึ้นเดิน หรือว่าใช้รถ
แล้วก็ท่านที่หก ท่านที่หกขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่ไพศรีสุขใจ ท่านไป คุณทวี ตาคำธรรมอันนี้ประเคน รูปที่ รูปที่เจ็ด ขอเจริญพรคุณโยมทวีตาคำธรรม แล้วก็ ท่านสุดท้ายขอ เจริญพรเรียนเชิญคุณโยม เจ๊พรทิพย์หรือว่าแม่พรทิพย์แสงวงทองได้มอบปฏิการะแก่ พ่ออาจารย์หรือว่ามัคคทายก เราได้ประเคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาตมาภาพก็ขอ เรียนเชิญคุณโยม คุณโยมไข่มุกได้มา มากล่าว
ห่อไฟไปเลยห่อไฟไปเลย
เล็กๆน้อยๆในการที่ได้นำบุญกฐิน มาจาก มาจากที่ฮ่องกงประเทศจีนเพื่อจะมาสร้างซุ้มประตูอะไรต่างๆนั้น
ขอ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อทุกรูป และขอสวัสดีกับพ่อหลังชาวบ้าน ผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานกฐินในปีนี้ ไข่มุกได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญกฐินสามัคคีอีกครั้ง และ ได้มาเป็นตัวแทนเจ้าภาพใหญ่ ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพสร้างซุ้มประตูวัดพระบาททุ่งอ้อ ซึ่งเจ้าภาพติดธุระไม่ได้มา แต่มีคนจีนสี่ท่าน การที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับวัดพระบาททุ่งอ้อ ไข่มุกขอบคุณทั้งพ่อหลัง และคณะกรรมการ ตลอดถึงชาวบ้าน ที่เข้าใจไข่มุกได้จากวิธีกรรม ทั้งศาสนาตามกำหนดต่างกัน ซึ่งทำให้เห็นถึงการทำจริง สร้างจริง เป็นการ ทำเพื่อความมั่นใจต่อกัน ทำบุญของคนจีนที่ไข่มุกได้เป็นสะพานบอกบุญสร้างบุญร่วมด้วยกับหลวงพ่ออาจารย์มนตรี เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา แต่การสร้างบุญบอกบุญก็ไม่ได้ง่าย สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจมั่นใจในการทำบุญ ไข่มุกทำเท่าที่ไข่มุกทำได้ ขอเพียงแต่คณะกรรมการและชาวบ้านเชื่อใจในการความบริสุทธิ์ของไข่มุก ที่จะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อมีโอกาส และไข่มุกไม่ได้สร้างเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว แกนี้ ที่ไข่มุกได้รับจากหลวงพ่อมนตรี และพ่อหวังตลอดถึงชาวบ้าน ไข่มุกก็พอใจแล้ว แต่ บุญกฐินนี้โดยเฉพาะบริวาร ปัจจัย ทั้งเจ้าภาพใหญ่ จะได้นำเงินไปใช้สมทบทุน ในการสร้างสมประตูวัดพระบาททุ่งอ้อ ตามจิตนาของหลวงพ่อมนตรี เจนเจนแล้ว ใน การตั้งใจของเจ้าภาพใหญ่ที่จะถวายให้หลวงพ่อ ที่ได้ด้วยช่วยขายบ้านที่ประเทศออสเตรเลีย แต่หลวงพ่อไม่เอาไปใช้ส่วนตัว หลวงพ่อว่า ไปใช้สมทบทุนไปสร้างสมประตูวัดพระบาททุ่งอ้อ ดังนั้น ไข่มุกก็ขออนุโมทนาบุญแทนเจ้าภาพ ที่หลวงพ่อมนตรีและผู้ร่วมบุญทุกท่าน ได้นำเงินมาสร้างสมประตูวัดพระบาททุ่งอ้อเพื่อเป็นประ เพื่อเป็นประตูมหากุศล เข้าไป สู่ความดี ความเจริญ ในชาตินี้และชาติหน้า ต่อไปนะเจ้าไข่มุกขอบคุณนะเจ้า
เชื่อถือได้อย่างไร ก็ ญาติโยมลองสังเกตดูว่า คนเรานะที่ว่าต้องลำบากใจ นิดหน่อยลำบากกายด้วย ไม่ไปส่งข้าวให้ลูกเต้าไม่ได้ ไม่ทำอย่างนั้นสักอย่าง อย่างนี้เป็นต้นมันก็เช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นระดับไหนถ้าหากว่าเราสร้างความเชื่อไม่ได้ อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตลอด
อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนา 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 อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน